สวัสดีจ้าพี่น้อง เอ่อ มารดน้ำต้นไม้จ้ะ มื้อวานบ่ได้รดเออเนี่ยเห็นหนอนจ้ะพี่น้อง เนี่ยเห็นหนอนและตัวเล็กๆนะคะ ตัวไม่ใหญ่เห็นไหม เห็นบ่จ้ะพี่น้องเนี่ยอยู่ใบเขานี่ดำๆนี่จ้ะหนอนเลยจ้ะ ไอ้แม่แม่ทิพย์แห่งเป็นคนบ่มักหนอนจ้ะพี่น้อง เนี่ย ตัวดำๆนี่หนอน ขาก่อนจ้ะ หนอนอีหลีจ้ะ เป็นคนที่บ่ชอบหนอนเลยจ้ะ นี่ล่ะแม่ทิพย์ว่าอยู่อยู่เมืองไทยนี่มันแบบว่า ปลูกผักปลูกต้นไม้นี่มันมันแบบว่าหนอนหลายจ้ะพี่น้อง ล่ะแม่ทิพย์เป็นคนที่บ่มักหนอนบ่มักบ่มักอีหลีแนวอื่นก็ยังว่าพอมึงได้แต่ตัวหนอนนี่ แม่ทิพย์ เป็นอีหยังที่แบบ บ่อยากเห็นเนี่ยจ้ะ แต่ว่าถ้าปลูกผักอยู่เมืองไทยนี่หนอนหลายอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นหนอนนี่ เนี่ยเริ่มเห็นนี่เห็นตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งเนาะ อ่าแม่ทิพย์มารดน้ำจะมารดน้ำมื้อนี้บัดนี้ก็สิมาใส่แบบว่า ใส่ปุ๋ยเขานี่แห้งๆเลยจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่แม่ทิพย์บ่ได้รด เนี่ยเพราะว่า เมื่อก่อนมันฝนตกเนาะจ้ะเนาะมึงมันแตกดีดีเลยจ้ะพี่น้องมึง แตกดีดีมีทุกกิ่งก้านจ้ะเนี่ย อ่าต้นใน มะนาวแม่จ้ะพี่น้องเนี่ย มดก็มี หนอนก็มีต้นน้อยๆเนี่ย แต่ว่าเป็นดอกเป็นหน่วยเป็นหน่วยจอหน่วยหน่อยจ้ะพี่น้องเห็นบ่จอหน่วยน้อยๆเป็นดอกจ้ะ แม่ทิพย์สิมาใส่ปุ๋ยเขาน้ำเนจ้ะพี่น้องเนี่ย ปุ๋ยแม่แม่ทิพย์เอาปุ๋ยมาใส่ แล้วแม่ทิพย์สิหาไอ้ฟางมาปกอยู่จ้ะเพราะว่า มันแห้งไหมจ้ะเงาเขาแบบว่า ดินมันแห้งไหมจ้ะพี่น้องนี่ดินมันแห้งแต่ที่จริงมันแหน่แห้งแต่หน้ามันแม่จ้ะ ข้างในมันบ่แห้งนี่จ้ะนี่ข้างในมันยังอันนี้อยู่ บัดนี้นี่ปุ๋ยแม่ทิพย์จ้ะพี่น้อง เนี่ยปุ๋ยแม่ทิพย์ แม่ทิพย์เฮ็ดมาเมื่อกี้จ้ะ ก็บ่มีหยังหลายเด้จ้ะมีตั้งแต่ เปลือกไข่จ้ะเปลือกไข่กับผงชูรสเนี่ย แม่ทิพย์เฮ็ดมานี่ก็สิมาโรยในจักหน่อยจ้ะ ก็สิไปโรยม้วนอื่นนำแม่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็สิโรยอันนี้แต่ว่า แก้วมังกรนั่นสิบ่ทันได้โรยดอกเพราะว่าเขายังบ่ทันได้เป็นแบบว่า อ่า ทันได้ขึ้นได้หยังแม่จ้ะ ก็ตอนเอาแม่แม่ทิพย์เอามาเสียบมันยังบ่ทันมีรากเลยเนาะจ้ะเนาะก็สิเอาไว้ก่อนแก้วมังกรสิบ่ทันได้โรย สิโรยแต่ไอ้ตั้งแต่ต้นนี้แม่จ้ะ ต้นบักนาวนี่บักนาวนี่ เห็นหนอนแล้วนะคะตัวหนึ่ง ต้นบักนาวสิโรยต้นบักนาวเนี่ยจ้ะพี่น้อง โรยนำกันจ้ะ ปลูกปลูกผักแบบ อันนี้เนาะจ้ะเนาะก็โรยไป เปลือกไข่จ้ะเปลือกไข่กับอ่า ผงชูรส แม่ทิพย์บ่ได้ใส่หยังหลายดอกจ้ะปลูก พืชผักอยู่ อยู่อเมริกากันเด้อจ้ะแม่ทิพย์ก็ใส่แต่เปลือกไข่ เปลือกไข่ กากกาแฟที่ม้วนแม่ทิพย์ใส่อยู่อเมริกานะจ้ะ อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ พวกนี้จ้ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีคันอันนี้แน่ก็เป็นพวกอ่า ฮอร์โมนไอ้ไข่ฮอร์โมนนมสดแม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่ก็ ใส่เปลือกไข่เข้าไปจังสิรดน้ำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ตัวอัน อันนั้นอีกอย่างหนึ่งก่อนจ้ะ ไอ้ ต้นเลมอนแม่จ้ะต้นเลมอนก็สิมันก็คล้ายๆกันกับอ่า ต้นไอ้นี่เนาะจ้ะเนาะต้นมะนาวก็สิมีหนอนคือกันแหละต้นนี้ก็เลยนี่ต้นเลมอนนี่ มึงแม่ทิพย์มาตัดออกมื้อนั้นจ้ะ ตัดออกเขาแบบว่า อ่าเขาพวกนี้เขาแบบว่ากินอาหารไอ้แบบว่า รับแสงแดดด้วยทั้งใบเนาะจ้ะเนาะก็เหลือไว้อยู่จ้ะ ตัดออกบ่หมดดอกจ้ะแต่ว่าตัดใบแบบใบที่มันแก่มันหยังแบบว่าให้เหลือใบปลายเขาไว้แม่จ้ะ แม่ทิพย์บ่ได้ตัดหมดหมดจนเกลี้ยงเลยจ้ะแม่ทิพย์เอ่อเหลือปลายเขาไว้อยู่ แต่ว่าตามเงาตามไอ้กิ่งก้านเงาเขาแม่ทิพย์ตัดอยู่ ก็สิมาใส่ปุ๋ยคือกันจ้ะ ใส่ปุ๋ยอันเดียวกันนี่แหละจ้ะ โรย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 ไป รู้สึกว่าจะ มีหมด ไอ้เหลือโรยโรยบ่หมดก็สิเอาเก็บไว้ก่อนนะจ้ะพี่น้อง เก็บไว้ก่อน ปุ๋ย ใส่เปลือกไข่นี่แหละตัว ตัวพืชผักงามดีเด้อจ้ะพี่น้องเปลือกไข่นี่ แคลเซียมจ้ะพี่น้องอย่าอย่าถิ่มจ้ะเปลือกไข่ เอาไปใส่ไอ้นี่นี่เห็นบ่จ้ะ กับผงชูรสเปลือกไข่กับผงชูรสจ้ะแม่ทิพย์ใส่ลงไปเนี่ย เนี่ย บัดนี้ก็สิไปเอาน้ำมาลดจ้ะ เอาน้ำมาลดเขา ก็แนวอื่นใส่แต่แค่ม้วนนี่แหละจ้ะม้วนอื่นยังบ่ทันได้ใส่ดอกจ้ะ ม้วนอื่นรู้สึกว่าเขายังบ่ทันอันนี้แล้วก็แก้วมังกรก็ สิบ่ทันได้เป็นอันนั้นดอกจ้ะสิแบบว่าไอ้รากยังบ่ทันออกก็บ่ทันได้ใส่เขาดอกจ้ะ ใส่แต่นี่แหละจ้ะ อ่าต้นมะนาวสองต้นนี่จ้ะพี่น้อง ใส่ไว้ เนี่ย บัดนี้ก็สิไปเอาน้ำมาลดแล้วก็สิ หาเก็บหินเก็บหยังคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าหินก็ยังหลายอยู่จ้ะ รู้สึกว่าอยู่นี่เนี่ยถ้าฝนบ่ตกมันก็ม้วนเป็นก้อนหยังก็เป็นอยู่คือเก่าแหละจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันแข็งไหมจ้ะไปเฮ็ดหยังบ่ได้เด้จ้ะพี่น้องจนกว่าแบบว่าให้ฝนมาสะเขาอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ใส่ เปลือกไข่จ้ะเป็นปุ๋ยให้ ไอ้ต้น มะนาวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทิพย์สิไปเอาน้ำมาลดก่อน เปลือกไข่นี่ ดีจ้ะแต่ว่าอันแม่ทิพย์บ่ได้ บ่ได้คั่วจักเที่ยดอกจ้ะผู้บางคนเพิ่นก็คั่วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่ทิพย์บ่ได้คั่วแม่ทิพย์อ่า ใช้การแบบว่าบี้บี้บี้หรือบดเอาแม่จ้ะพี่น้องถ้าบ่บดก็ตำแต่ว่าถ้าตำเนี่ยมันแบบว่า มันมันใช้เวลาแน่แล้วก็มันเป็นฝุ่นมันเฮ็ดให้อามให้ให้จามให้ไอแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยเล่นบักบดเอาจ้ะมันจะง่าย บดเอานี่เห็นบ่ กะแม่ทิพย์เฮ็ดอยู่อเมริกาแม่ทิพย์เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะใช้ กินเปลือกไข่ก็เก็บไว้จั่งซี้แม่จ้ะ แล้วก็เอามาบดใส่พวกนี้แหละจ้ะพวกผักพวกหยังซี้โอ้ยงามจ้ะ งามนี่เปลือกไข่นี่กับกากกาแฟจั่งซั้นนะจ้ะ ใส่ผักงามอีหลีจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์จะบอกให้ ผู้ใดกินแบบว่ากินไข่หลายๆ เก็บไว้จ้ะเก็บไว้ ใส่ผักใส่หยัง งาม อืม ต้นนี้เห็นหนอนแล้วตัวหนึ่ง หนอนน้อยตัวหนึ่ง บี้ไปแล้ว อีกบ่โดนก็สิขึ้นอีกเด้อแต่ว่าแตกยอดดีดีจ้ะพี่น้อง แตกยอดอีหลีจ้ะ เนี่ย บัดนี้ก็สิไปเอาน้ำมาหดก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ยุ่งยุ่งยังบ่ทันไปหาไผอยู่จ้ะพี่น้องคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย ต้นมะนาว มะนาวแป้นลำไพ นี่จ้ะ